บอกความหมายเส้นวาสนาสามแบบบนลายมือนะครับเส้นวาสนาแบบที่หนึ่งนะครับก็คือเส้นวาสนาที่ตั้งมาจากเส้นชีวิตตามตัวอย่างรูปนะครับบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากตัวคุณเองคุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้นะครับครอบครัวนะครับหรือถิ่นที่คุณจากมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้อะไรคุณมากมายแต่คุณก็พร้อมที่จะไปแสวงหาเอาข้างหน้านะครับเส้นวาสนาแบบที่สองคือเส้นวาสนาที่มาจากข้อมือนะครับยาวตรงขึ้นไปบ่งบอกว่าชีวิตของคุณเริ่มต้นค่อนข้างเร็วไม่ว่าจะเป็นการมีคู่การเริ่มงานบางคนอาจจะอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับบางคนเนี่ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับคนที่มีเส้นวาสนาลักษณะนี้จะมีประสบการณ์นะครับในการทำงานค่อนข้างสูงบ่งบอกอีกว่าเป็นคนที่ยึดติดถือมั่นในถิ่นที่อยู่ไม่ชอบโยกย้ายไปไหนนะครับหรือบางคนเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานกับบ้านหรือทำงานกับครอบครัวได้ด้วยครับเส้นวาสนาลักษณะนี้ภาระความรับผิดชอบคุณจะสูงมากเลยทีเดียวครับเส้นวาสนาแบบที่สามเป็นเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์จะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายเดินทางนะครับไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับหรือ